สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเกมมานำเสนอครับ ชื่อเกม War After เล่นง่ายมันครับ บอกเลยภาพสวยใช้ได้สำหรับคนเบื่อๆเหงาๆนั่งเซ็งอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็เข้ามาเล่นได้ครับ โหลดเล่นได้ทั้ง iOS และ Android เป็นไงเดี๋ยวไปดูต่อกันในเกมครับ มันสุดๆเกมนี้บอกเลย วันนี้ผมก็มีเกมใหม่มาบอกนะครับ ในเกมมือถือ ภาพสวยใช้ได้เล่นมันครับ เกมกำลังมาเลยตอนนี้ เล่นในมือถือสเปคต่ำได้นะครับ สำหรับใครที่กำลังหาเกมใหม่ๆเล่น เบื่อเกมเก่าๆก็ลบทิ้ง อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเลยนะ ติดตั้งเสร็จก็ทำคลิปกันเลย นี่เริ่มเกมมาภาพก็สวยใช้ได้นะ มันก็จะสอนเล่นก่อนละ มันเห็นผมโง่ครับ โอ้ภาพเขาสวยใช้ได้นะ เดี๋ยวปรับแสงแป๊บนึง แต่เป้ามันเล็งยากนะสำหรับผมผมว่าเป้าเล็งยาก แต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะ อ๋อเขามีให้ปรับเป้านะ ถนัดแบบไหนก็เลือกกันเอาแต่ปืนแม่งโคตรดีดบอกเลย ดีดสะบัดอะ ยิ่งกว่า PUBG อีก วิ่งแซงอะ วิ่งแซง Free Fire อะ แต่สำหรับผมผมชอบเกมนี้นะ เพราะ เล่นแล้วมันนึกถึงวัยแบบ วัยกำลังติดร้านเกมอะ <laughs> ฟิลคล้ายกันเลย นี่เป็นไง ความแม่นยำ ดูดู ดูโป้ง เป็นไง หัวทุกเม็ด หัวทุกเม็ด ดีมันไม่หันมายิงสวนนะนะ เล่นแรกๆก็อึกอักอึกอักหน่อย อย่างว่าไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดหรอก แต่เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งทำมาภาพสวยมากนะ สวยเอาเรื่องเลยแหละ ทีนี้เข้าสู่โหมดจริงแล้วนะ ก็จะจับคู่ประมาณนี้ เหมือนเกมแบบเพิ่งเริ่มสร้างกากๆหน่อย เข้าเกมมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เล่นในมือถือ Android iOS ได้นะครับ ในคอมก็ได้ แต่ สำหรับผมผมว่ามันยังกระตุกกระตุกอยู่นะ เล็งโคตรยาก เฮ้ย บอทแม่งตายโคตรยาก อันนี้ลองกับบอทนะเนี่ย ผมนั่งนี่หว่าก็ว่าเดินช้าๆ เล่นกับบอทแบบนี้คิดว่าลงแรงเถอะ เสียงปืนก็ใช้ได้นะ แน่นดี
เฮ้ยเฮ้ยปืนลั่น
เฮ้ยเฮ้ย นี่ ดูแม่งสาดดูแม่งสาดแต่ว่าเลือดลดยากนะเกมนี้ผมว่าตายยากอยู่ ดูอันนี้ขนาดบอทแม่งยังไม่อยากจะตายเลย แม่งล่อกูเดทเลย อันนี้ขนาดบอทนะเนี่ยถ้าเล่นกับคนผมว่าจะง่ายกว่านี้นะบอทแม่งเก่งเกิน ผมว่ามันๆนะสำหรับใครเบื่อเกมเดิมๆนี่ผมแนะนำเลยเกมนี้ แก้เบื่อแก้เหงาได้ แถมเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะ ภาพก็สวยนะคมชัดอยู่นะ สวยในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกสักเกมแล้วกันเดี๋ยว จะพอละ พวกนี้ก็ใช้เงินซื้อได้นะ แต่ว่าเกมนี้เงินหายากอยู่ เริ่มจับคู่กันเลย เกมเกมหนึ่งนี่ไม่กี่นาทีนะประมาณ 2-3 นาทีก็จบแล้ว หรือว่านานกว่านี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ผมเพิ่งเริ่ม อุ้ยแม่งวิ่งเกะกะไอ้พวกห่านี่ หลบน้อยหลบน้อย แม่งคมชิบหายพวกฮานี่ ดูผมว่าบอทนี่เกมนี้ยิงตายยากนะนี่ขนาดยิงบอทอะสาดใส่มันยังไม่อยากตายเลย นี่ขนาดบอทนะตายยากขนาดนี้ถ้าเจอคนนี่แม่งโอ้โหยิงกัน ครึ่งชั่วโมงได้มั้ง มันแหลกๆนะ
เฮ้ย
แต่น่าจะเป็นที่เน็ตด้วยแหละวันนี้บ้านผมฝนตกนะ
อะไรวะ เหี้ยบอทแม่งโหดชิบหาย
อัดแม่งคาหน้าบ้านแม่งนั่นแหละไม่ต้องให้แม่งลงมา ดูกว่าแม่งจะตายดู เอาแม่งยังไม่ตายอีก ดูโอ้โหเน็ตไม่ไหวอะ
เอ้า
มึงอย่าแอบมึงอย่าแอบมึงออกมา อุ้ยไม่ไหวนะ ปั๊มเลือดเขาเป็นฉีดยานะ
ภาพก็สวยใช้ได้เลยนะ
ฉีดยาให้ดีด
จะเล่นยากไปไหนวะ
อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเพราะโหลดเสร็จปุ๊บผมก็ถ่ายคลิปเลย คือเห็นเขาเล่นกันแล้วอยากลองเล่นบ้างก็เลย
ยิงอัดหน้าเลย
ลองโหลดมาเล่นดู ดูมั้งตายยากเปล่า ดูดิดูดิ ยิงอัดหน้ามันยังไม่อยากจะตายเลย
เฮ้ยเพื่อนกูไปไหนหมดวะ
ดู
เลือดกูหมดแล้วเว้ยเพื่อนเว้ย
เลือดก็ไม่มีแล้วนะ เลือดให้2หลอดเองโอ้โหจะลบไหวแล้วอย่างนี้
ลบอยู่คนเดียวแล้วนะ โอ้
โดนบอทฆ่าซะแล้ว
บอทแม่งโหดชิบหาย แต่ก็มันใช้ได้เลย แต่ก็จะ เป็นอะไรวะ
เน็ตมันไม่ดีนะครับวันนี้
เกมพัฒนามาไม่ค่อยดี
ก็ขอโทษด้วย นี่เดี๋ยวผมถล่มคาบ้านแม่งเลย จบนะครับ ก็ชนะตามเคยเพราะว่าเล่นกับบอท เนี่ยเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูได้นะ สนุกเกมนี้ผม รับประกัน ว่างๆไว้เล่นกับเพื่อน นึกถึงวัยเด็กได้อยู่นะ ได้ลูกซองว่ะ แล้วเปลี่ยนยังไงวะนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย โอ้โห เงินอันนี้หาโคตรยาก
โหทำไม่พอ
ไม่ใช่นะ ยังไว้ที่หลัง
ยังไม่คะแนนยังเล่นไม่ค่อยเป็น
อ๋อ นี่ไงลูกซอง ได้แล้วนะ ลูกซองอยู่ในโหมดพก
สำหรับคนที่ชอบก็ไปหาโหลดเล่นกันได้นะ
ก็สวยนะ ใส่โม่ง เปลี่ยนชื่อ ถ้าเราจะใส่ชื่อเราก็เปลี่ยนชื่อของตัวเองได้นะ เปลี่ยนได้เป็น10อย่างนี้ ไม่ต้องใช้บัตร นี่ผมก็จะชื่อนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปวันนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาโหลดเล่นกันดูได้นะครับ นั้นผมก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ